สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวเตาโบราณแต่การใช้งานไม่โบราณเลยค่ะ เหมาะมากๆกับแม่ครัวสมัยใหม่อย่างเรามากค่ะ เพราะเป็นเคาน์เตอร์เตาที่ยืนทำกับข้าวแล้วไม่เมื่อยเลยค่ะ เป็นเคาน์เตอร์เตาใบแรกที่แม่ครัวอย่างเราใช้งานแล้วประทับใจมากๆค่ะ ส่วนรุ่นนี้ที่เราสั่งซื้อมา เป็นรุ่นงานหินขัดทั้งใบ ไซส์กลางถ่าน2หัวสีเทาค่ะ ร้านนี้ไม่ได้มีแค่เตาถ่านอย่างเดียวนะคะ ยังมีเป็นเตาแก๊สและเตาฟืนอีกด้วยค่ะ รุ่นนี้ที่เราสั่งซื้อมาให้ทางร้านจัดส่งให้ค่ะ ทางขนส่งก็บริการดีมากค่ะ ยกวางให้ถึงที่และติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อย และแอบทราบมาด้วยค่ะว่าทางร้านมี 60 แบบให้เลือก ไอเราก็เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะสินค้าร้านนี้สวยตรงปกทุกแบบจริงค่ะ และชอบที่สุดก็คือทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เราอยู่จังหวัดห่างไกลจากร้านมาก ก็ยังมีโอกาสได้ใช้งานเคาน์เตอร์เตาสวยๆ สวยและดีจริง ต้องร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีค่ะ